สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นมื้อพักเนาะพี่น้อง ก็สิมาอันตัดตอนกิ่งไม้เนาะสิพาพี่น้องมาเบิ่งการตัดตอนกิ่งไม้ปีหนึ่งเขาสิตัดตอนเทื่อหนึ่งพี่น้องเลย ก่อนมันสิออกใบ ก่อนใบมันสิออกเขาสิมาตัดตอนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ อ่ามาเบิ่งมาชมนำกันเลยพี่น้อง มาเด้อมาซอยหน่อยเด้อ เด้อ มีต้นไม้มีบ้านก็ ต้องมีเวลาบรบัดรักษาเนาะพี่น้องเนาะ โอเค คันบ่บ่มีบรบัดรักษาจ้างเขาก็แพงอยู่เมือง ฝรั่ง บ่คือค่าแม่ค่ามือบ้านเฮาเด้พี่น้องเอ้ย ค่ามือเมืองฝรั่งนี่แพง เขาไล่เป็นชั่วโมง ทุกๆปีเฮาจะได้ตัดได้ตอนนะพี่น้องเอ้ย คันซั่นละมันหนักเวลาลมมันพัดมาพัดสิพาให้อัน กกไม้เฮาหักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็สิบ่งามเวลานั้น มันเป็นโป่งไม้มา เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้มันเป็นคือกันกับอันคันยูเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะคันเฮาตัดเฮาตอนมันก็งาม อากาศดีหักเย็นได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นฮอดบ้านเฮาเด้อากาศที่สิฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่ยังเย็นยังหนาวอยู่ยังบ่วิตฤดูหนาวพี่น้องเอ้ย ฤดูหนาวก็อีกสองเดือนจังสิวิต วิตฤดูหนาวแล้วก็มาฤดูใบไม้ป่ง ฤดูใบไม้ป่งแล้วจังฮ้อนฤดูฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นฮอดบ้านเฮาเด้ฮ้อนอยู่ ทุกยาม คันเฮาบ่ตัดบ่ตอนก็บ่มีไผเฮ็ดให้เนาะพี่น้องเนาะ ไปจ้างเขาก็แพง จ้างเขาก็ เฮามีเวลาเฮาก็เฮ็ดเองค่อยเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แนวเฮือนเฮาอยู่กับที่ เฮาบ่จำเป็นรีบร้อน เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเองเฮือนเฮาเอง เฮาบ่ได้ฟ้าฮีบบ่เข้าฮ้อน มื้อนี้ก็เย็นบ่ยอกเลยพี่น้องเอ้ย คือสิในราว สามสี่ องศานี่แหละมื้อนี้ มันหากมีแดด เล็กคือพาให้บ่เย็น อีกอ่ะนะสองทิศก็สิเริ่มบานแล้วได้ที่พี่น้องเฮ้ย คือกันกับดอกซากุระน่ะสิเห็นเด้กำลังออกกัน จ่อออกดอกมันสิบานแล้วนี่พี่น้อง อีกสองทิศก็สิบานแล้วนี่ วัดเวลามันบานสิมาถ่ายให้เบิ่งไม้เนาะพี่น้องเนาะ สิมา ฤดูนี้มัน คือกันกับต้นไม้ตายเนาะพี่น้องที่แท้มันบ่ได้ตายเด้พี่น้องเอ้ย ใบมันร่นใบมันร่วงหมด เหลือแต่นี้ จักหน่อยมันก็เริ่มมันป่งใบขึ้นละ ฤดูหนาวใบไม้มันจะร่วงเนาะพี่น้องมัน ฤดูใบไม้ร่วงอ่ะมันก่อนฤดูหนาว เดือนกันยาเดือนกันยาเดือนตุลาฤดูใบไม้ร่วง เมื่อฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาว เมื่อฤดูหนาวแล้วก็ใบไม้ป่ง กาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยท่าไผ มาเด้อมาซอยแน่ ส่งกำลังใจมาซอยเด้อพี่น้องเด้อมาบ่ได้ก็ดี ส่งกำลังใจมาซอยแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาสีวันน้องใหม่เนาะพี่น้องช่องน้อยๆ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อม กอดในเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะ ช่องสี่วัน ก็ไว้อยู่ได้พี่น้องเลยข้าวเดียวได้แต่ได้งานหนึ่งมาเล่น ส่งกำลังใจส่งแรงใจมาช่วยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะ เฮาตัดเฮาตอนแล้วแล้วก็สิประมาณนี้ อันนั้นก็แม่นต้นอันแอปเปิลเนาะพี่น้องเนาะทางน่ะ อันนี้สิแม่นต้นอันพุนิสโอเคเนาะจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอลาไปก่อนเด้อขอขอบ ขอขอบอกขอบใจ ทุกๆท่านที่แวะเข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็มาให้กำลังใจเนาะ ก่อนอื่นก็ ขอคำว่าสบายดีสวัสดี ฝากกดติดตามกดอันนะ ซับสไครบ์ ให้ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสีวัน ทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเค บายบาย ขอบคุณขอบใจหลายๆ